มาเร็วมาเร็ว ไหนดูซิ เฮ้ยมันมีคนวิ่งมาข้างหลังด้วยมา
เดี๋ยวไปดูใน
ข้างหลังมามีคนบอดปะ <laughs> มีปืนอยู่ใช่ไหมโอเคโอเค กลัวไม่ได้ขึ้น
<laughs> มี อยู่
มีไม่มีปืนนะ
ไม่จะตายแล้วนะ
เอามาแปลงร่างรถแบบ อุ้ยสวยอ่ะเอ้ยสวยนะเดี๋ยวได้ขอดูหน่อยเอ้ยสวยว่ะเพราะว่ามันสวยตรงเบาะมันเป็นสีเหลือง
อุ้ย เห็นไหม
ตอนแรกไม่ได้ดูเบาะ
ใช่แล้วก็ราคามันนั่นแหละมีราคานี่ไง
มาทำ skin รถให้ก่อนเลย
ผม
เร็วเร็ว นี่แหละ
โอ้นู่นคันนู่นคันนู่น
เดี๋ยวก่อน
คันนี่คัน
เราต้องทำสัญลักษณ์ก่อน เอา นี่ ไป ไปทางไหนจะไป
เห็นในคลิปป่ะเห็นในคลิปป่ะที่มันแบบที่เรายืนอยู่แล้วมันอย่างเงี้ยมันขับรถมาดิฟข้างหลังอ่ะ
มันยังไง ไม่ได้ดูอ่ะไม่รู้อ่ะ
ไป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  ไปดีกว่า ไปขับไปชอดเอออดเอออดรถกับเพื่อนดีกว่า
อุ้ย
โอ้ย ใจเย็น มันเป็นรอย
อืมเข้าอู่นั่นไง
โอ้
<laughs> แล้วเรามาทำอะไร
ไม่ต่างกัน
เฮ้ยท่อสีฟ้าด้วยสวย เป็นสีม่วงๆท่อเป็นไอมันเป็นสีม่วงๆฟ้าๆนะ
สวยไหม
ดาเซียเนี่ยไอ้สปอร์ตเนี่ยขับยากเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
ใช่ไหมมันขับมันต้องเดี๋ยวต้องหัดขับดีๆนะมัน
เฮ้ย
เพราะว่ามันไม่เหมือนปกติมันเป็นรถแบบ
เออ
เตี้ยๆรถสปอร์ตอะ
ใช่มันเตี้ย ไปขับนำหน้าไปขับนำหน้าไป